มีเพื่อนหลายท่านสอบถามนกมาว่าสำหรับแมมขนนกขาวนะคะ ถ้าติดฝักแล้วจะมีวิธีดูยังไงว่าเก็บได้แล้วหรือยังนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บฝักเขาได้นะคะสำหรับแมมขนนกขาวจำเป็นที่จะต้องช่วยเขาผสมเกสร ถามว่าติดฝักเองได้ไหมได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแมลงมาช่วยผสมเนี่ย ก็น้อยมากที่เขาจะสามารถติดฝักเมล็ดได้เอง จะใช้ฟอร์เซปคีบข้ามไปข้ามมาก็ได้นะคะ คีบเกสรนะคะ หรือจะใช้พู่กันปั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ แต่สำหรับนกนกคิดว่าถ้าใช้ฟอร์เซปเนี่ยจะถนัดกว่าค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้เขาติดนะคะ ก็ต้องผสมทุกวันนะคะ อย่าผสมครั้งเดียวหรือว่ารอบเดียว เมื่อเราเห็นดอกเขาบานเนี่ยต้องผสมทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสเจอดอกที่สมบูรณ์หรือว่าเกสรของดอกนั้นที่สมบูรณ์นะคะ จะได้เพิ่มโอกาสในการติดฝักเมล็ดได้มากขึ้นด้วยนะคะ นี่เป็นแมมขนนกขาวดอกชมพู จะดอกชมพูหรือว่าดอกเหลืองก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละค่ะ คีบเกสรตัวผู้นะคะ จากอีกต้นหนึ่งมาใส่เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งค่ะ การผสมเกสร Mammillaria นะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ ผสมข้ามต้นไปข้ามต้นมาแบบนี้ค่ะ ผสมบ่อยๆ ปั่นบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะติดฝักเมล็ดเองค่ะเพื่อนๆ นี่คือฝักที่เกิดจากการผสมเกสรแล้วนะคะ แต่นกก็ไม่ได้นับว่ากี่วันนะคะ นับจากวันที่ฝักโผล่พ้นหนามออกมาแบบนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็สามารถเก็บฝักเมล็ดได้แล้ว แต่ในบางครั้งฝักก็อาจจะไม่โผล่ออกมาค่ะ เราก็ขยันขยันแหวกดูตามขนหนามเขานะคะ สีฝักเนี่ยอาจจะไม่ได้สีชมพูชัดเจนว่าสุกนะคะ แต่ให้ดูว่าเขาโผล่พ้นหนามออกมาเนี่ย แล้วสังเกตนะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็สามารถเก็บได้เลย แต่ถ้าให้ตอบว่าหลังจากที่ผสมเกสรแล้วเนี่ยกี่วันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ตอบได้ยากมากๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นเขาตอนที่เขาฝักโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ จะสังเกตได้ยากกว่าพวกแอสโตยิมโนนะคะ ก็คือง่ายที่สุดก็รอให้ฝักเขาโผล่ออกมาค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ